ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัปเดตตัว BIOS เมนบอร์ดยี่ห้อ ASUS นะครับสำหรับใครที่ใช้เมนบอร์ดนะครับยี่ห้อ ASUS อยู่นะครับ วันนี้มีวิธีการมาอัปเดต BIOS นะครับสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเปลี่ยนตัวเมนบอร์ดมา หรือว่าคุณใช้มา แล้วก็ไม่เคยอัปเดตเลยนะครับ วันหนึ่งคุณอยากจะอัปเดตตัว BIOS นะครับ ให้มารองรับกับ อาจจะเป็น CPU ใหม่ๆ หรือว่า อะไรใหม่ๆนะครับ วันนี้มีวิธีครับ แล้วก็ต้องบอกไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าการอัปเดต BIOS นะครับ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ที่น่ากลัวอย่างเดียวคือเรื่องไฟแค่นั้นนะครับ เรื่องไฟอย่าให้ไฟดับนะครับ ตอนที่คุณจะอัปเดต BIOS นะครับ ให้ดีนะครับ คุณควรจะเลือกช่วงเวลานะครับ ที่มั่นใจว่าไฟมัน ไม่ดับแน่นะครับ หรือว่าคุณอาจจะมี UPS นะครับ ถ้ามี UPS ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเมนบอร์ดยี่ห้อ ASUS นะครับ เขาก็จะมีข้อดีของเขาอย่างเขาสามารถ Recovery ตัว BIOS อะไรกลับมาได้นะครับเอาคราวนี้นะครับสำหรับวิธีการอัปเดตตัว BIOS นะครับเมนบอร์ด ASUS นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณหยิบกล่องตัวเมนบอร์ดขึ้นมานะครับ หรือถ้าไม่มีกล่องนะคุณอาจจะไปซื้อมือสองที่ไหนมา แล้วก็เขาไม่แถมกล่องมา คุณก็นึกให้ออกนะครับ หรือว่าดูที่กล่องว่า เมนบอร์ดคุณ รุ่นอะไรนะครับ ในที่นี้ของผมนะครับ จะเป็น ผมเองเพิ่งเปลี่ยน เมนบอร์ดมาได้สัก 3-4 วันเนี่ยนะครับ ผมจะเป็น ASUS นะครับคุณก็ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาอ้อลืมบอกไปอย่างก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณเตรียม แฟลชไดรฟ์นะครับแหมผมก็ลืมข้ามขั้นตอนไปขอโทษทีนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีเลยคือแฟลชไดรฟ์1อันนะครับแฟลชไดรฟ์ ขนาดสัก8 กิกะไบต์ก็พอ เพราะไอตัว BIOS ที่เราจะเข้าไปดาวน์โหลดในตัวเว็บไซต์ของเมนบอร์ดนะครับของ ASUS เขานะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ คุณต้องมีแฟลชไดรฟ์ก่อน 1 อันนะครับ คราวนี้นะครับที่แฟลชไดรฟ์ของคุณนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรอยู่ให้ย้ายก่อนก็ดีนะครับ เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ แล้วก็พอย้ายเสร็จนะครับ ให้คุณ format นะครับ format ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ format เป็น FAT32 นะครับ คุณจะเห็นที่คำว่า file system ตัวนี้ นะครับ ให้คุณ format เป็น FAT32 นะครับ พอคุณเลือกที่ตัว file system เป็น FAT32 เสร็จก็คลิกที่ start นะครับ ก็ไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนเข้าไปดาวน์โหลดตัว เวอร์ชันนะครับ BIOS ของ ASUS เขานะครับ ก่อนอื่นเลยให้คุณเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็ พิมพ์นะครับ ASUS ของผมเป็น ROG Strix B550E นะครับ คุณกรอกชื่อ รุ่นให้ตรงนะครับ ดูให้ดีให้แม่นๆก่อนนะครับว่า คุณเป็นชื่อรุ่นอะไรเป็น B550 B4 450 นะครับ B550E F หรืออะไรก็แล้วแต่คุณกรอกให้ตรงให้ถูกต้องนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอ enter หนึ่งครั้งนะครับ ในที่นี้ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ ROG Strix B550E อันนี้ คราวนี้นะครับ พอเราเปิดตัวเว็บไซต์นะครับขึ้นมานะครับที่หน้า เว็บไซต์นะครับที่เป็นตัวรุ่นของเมนบอร์ดเรานะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าสนับสนุนนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ support นะครับ ให้คุณคลิกเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่ คำว่า driver และเครื่องมือนะครับ ที่ driver และเครื่องมือนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า BIOS and firmware นะครับ เสร็จคราวนี้นะครับ ที่ตัวด้านล่างนี้ คุณมาคลิกที่แสดงทั้งหมดนะครับ คราวนี้นะครับ คุณต้องรู้ เวอร์ชัน BIOS ของตัวเมนบอร์ดคุณก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่ทราบนะครับ ให้คุณใช้ตัวโปรแกรม CPU-Z นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ใช้ CPU-Z นะครับ ดูเวอร์ชันเมนบอร์ดคุณ ในที่นี้ผมอัปเดตเป็นรุ่นล่าสุด เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ผมก็จะทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ วิธีการดูเวอร์ชันตัวเมนบอร์ดนะครับ ให้คุณเปิดตัวโปรแกรม CPU-Z ขึ้นมา แล้วก็มาดูที่คำว่าเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ BIOS นะครับ เวอร์ชันของผมเป็น 2423 นะครับ คุณก็ดูว่าเวอร์ชันของคุณเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ คุณก็จดไว้ ไว้เสร็จคุณปิด ปิดเสร็จกลับมาที่ตัว หน้า BIOS and Firmware คุณก็ไล่ดูนะครับ เขาจะมีเนี่ย บางทีเขาจะมีดอกจันอยู่อะไรอยู่นะครับ ถ้าคุณ ไม่มั่นใจนะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็คุณก็แปล นะครับ ใช้ Google Translate แปลเอานะครับ เขาจะบอกหมด อัปเดตนะครับ ของผมเป็น 2423 ของผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด เมื่อ ไม่นานมานี้นะครับ พอหลังจากซื้อเมนบอร์ดมาผมก็อัปเดตเลยนะครับ คราวนี้นะครับ คุณก็อ่านรายละเอียดไปนะครับ คุณก็มาดูไล่ดูนะว่าเวอร์ชันของคุณเป็นเวอร์ชันอะไร ของผมตอนแรกที่ซื้อเมนบอร์ดมาใหม่ๆเลยนะครับ เป็นเวอร์ชันนี้เลย ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น 1004 คราวนี้นะครับ ผมก็ไล่ดูขึ้นไป คุณก็ไล่ดูนะครับว่าเขาคอมเมนต์อะไรไว้บ้าง หมายถึงบางทีเขาดอกจันอะไรไว้ ว่าบางที ผมเคยใช้ ASRock อยู่นะครับ BIOS นะครับ บางทีเราใช้เวอร์ชันนี้เราต้องไปอัปเดตเวอร์ชัน ตัวบนก่อน แล้วก็ไปถึง ตัวล่าสุดนะครับ เราจะกระโดดข้ามไปไม่ได้เป็นบางเมนบอร์ดนะครับ แล้วแต่ว่าเขา recommend ไว้ว่ายังไงบ้างคุณก็ไล่ดูนะครับ ถ้าเขาไม่ได้บอกนะครับว่าคุณต้องอัปเดตเวอร์ชันไหนๆก่อนนะครับ เวอร์ชันไหนก่อนนะครับ คุณก็สามารถ กระโดดข้ามไปที่เวอร์ชันล่าสุดได้เลย ในที่นี้ของผมนะครับ ตอนที่ผมอัปเดตผมก็ กระโดดข้ามจากเวอร์ชัน1004 นะครับ ไปเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับพอในที่นี้คุณก็คลิกที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ คราวนี้ จะดาวน์โหลดนะครับ ที่จริงผมดาวน์โหลดไปแล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา โฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดมา คราวนี้นะครับเราจะได้ตัว ไฟล์ BIOS นะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ให้คุณแตกไฟล์ออกมานะครับ เขาจะมาในรูปแบบของ zip ไฟล์นะครับ ให้คุณแตกไฟล์ออกมานะครับ คุณจะใช้โปรแกรมอะไรในเครื่อง ก็ได้นะครับ แตกไฟล์มันออกมานะครับ extract to ครับของผมจะไปเลือกไปเก็บไว้ที่ตัวนี่ครับ USB โอเค คราวนี้เขาจะโปรแกรมเขาจะทำการแตกไฟล์ออกมา คุณก็ไปดูที่ตัว USB ของคุณ คราวนี้คุณจะได้ตัวไฟล์นะครับ ไฟล์ที่คุณจะเข้าไปอัปเดตตัว BIOS นะครับ คุณจะได้ตัวไฟล์มาแล้ว ให้คุณปิดนะครับ ปิดเสร็จคราวนี้ เปิดโปรแกรมอะไรอยู่ก็แล้วแต่ปิดให้หมดนะครับปิดหมด ครับ คราวนี้นะครับ หลังจากคุณปิดตัวโปรแกรมที่คุณเปิดไว้ทุกอย่างหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณ restart เครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับ ระหว่างที่คอมพิวเตอร์ทำการ restart นะครับ ให้คุณกดที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ให้คุณกดปุ่ม F2 รัวๆนะครับ เพื่อเข้าสู่ตัว BIOS นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับคราวนี้นะครับเราจะเข้าสู่หน้าตัว BIOS นะครับของเมนบอร์ด ASUS นะครับ คราวนี้นะครับวิธีการ Flash BIOS หรือว่าอัปเดต BIOS นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่แนะนำนะครับให้คุณมานะครับ ให้มันเป็น default ก่อน ในที่นี้ให้มาที่ exit นะครับ แล้วก็มาที่ load optimize default แต่ในที่นี้ผมจะไม่คลิกให้ดูนะครับ เหตุที่ว่า ให้ มาโหลดตัว optimize default เพราะว่า ต้องการจะให้ทุกอย่างนะครับ ในตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ให้คุณมาโหลด default ก่อน ในที่นี้พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณมาที่คำว่า Tool นะครับ ในที่นี้ให้คุณมาที่คำว่า Tool นะครับ เสร็จ ให้คุณมาคลิกที่คำว่า ASUS Easy Flash นะครับ ของผมเป็น T Utility คลิกเลยครับ คลิกเสร็จนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ในหน้าต่าง Easy Flash นะครับ ให้คุณมา ดูที่ตัวเนี่ยโฟลเดอร์นะครับเขาตัวเมนบอร์ด ASUS นะครับเขาจะบอกนะครับ ถึงตัวเวอร์ชัน BIOS นะครับ ที่คุณดาวน์โหลดมาแล้วก็มาเก็บใส่ ตัวแฟลชไดรฟ์ไว้นะครับ ว่าชื่อนี้ชื่อนี้ถูกต้องไหม พอโอเคแล้วนะครับ ให้คุณเอาเมาส์มาชี้ คลิกก็ได้นะครับ หรือจะเคาะ Enter ก็ได้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ บางทีเขาจะถามนะครับว่าโอเคไหมคุณก็คลิกโอเค และก็ทำตามขั้นตอนนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่คลิกให้ดูแล้วกัน เพราะว่า ผมอัปเดตไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นนะครับ ให้คุณในที่นี้ก็คือคุณมาเลือกให้ชื่อ เวอร์ชันให้ตรงนะครับ เนี่ยเป็น 2423 นะครับ เวอร์ชัน2423 นะครับ เสร็จแล้วก็เคาะ Enter 1 ครั้งนะครับ พอเคาะ Enter เสร็จคุณก็โอเคต่อไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ที่ผมเก็บภาพไว้นะครับ ระหว่างที่ตัว BIOS กำลังอัปเดตอยู่นะครับ มันจะขึ้นมาประมาณอย่างนี้ เป็นขีดอย่างนี้นะครับ ขีดอย่างนี้นะครับ ให้คุณรอนะครับ รอไป จนว่ามันสุดนะครับ ตัวขีดนี่มันวิ่งไปจนสุดนะครับ คุณอย่าเพิ่งไปทำอะไรก่อน ห้ามปิดคอมพิวเตอร์เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ ภาวนาอย่าให้ไฟดับนะครับ ถ้าไฟดับก็ หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ จะยุ่งนะครับ แต่ถ้าเมนบอร์ด ASUS ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับ มัน recovery ได้นะครับ อันนี้ คุณรอจนตัวขีดนะครับ วิ่งจนสุดนะครับ พอสุดเสร็จนะครับ บางทีตัวคอมพิวเตอร์เราจะ restart นะครับ restart บางทีมันจะ restart รอบ 2 รอบนะครับ จะขึ้นหน้าประมาณอย่างนี้ นะครับ ให้ดู ขึ้นหน้าประมาณนี้ BIOS อัปเดตนะครับ System Boot อะไรเนี่ยครับ คุณอย่าเพิ่งไปกดอะไรนะครับ อย่าเพิ่งไปกดไปคลิกไปทำอะไรนะครับ ปล่อยรอมันนะครับ บางทีมันจะ restart 2-3 รอบนะครับ คุณก็รอไป รอไปจนมันเข้าหน้า login นะครับ หน้า Windows นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเดตตัว BIOS เมนบอร์ด ASUS นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ที่น่ากลัวเรื่องเดียวก็คือเรื่องไฟดับนะครับ แต่ ผมก็คิดว่า <laughs> คุณคงจะไม่ดวงเฮงขนาดนั้นนะครับครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ง่ายๆสำหรับการอัปเดต BIOS เมนบอร์ดยี่ห้อ ASUS นะครับ โดยการ ใช้ Easy Flash นะครับ ในตัวเมนบอร์ดนะครับ อัปเดตตัว BIOS นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ ควรฝากกดติดตามเพื่อนนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ